ขอเป็นส่วนหนึ่งแห่งพลังเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้จิตอาสากู้ภัยและทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชน ที่ช่วยเหลืออย่างทันท่วงที เมื่อคราวใดที่พี่น้องชาวไทยประสบความเดือดร้อน ไทยไม่เคยทิ้งกัน กราบคารวะทุกหัวใจแห่งการช่วยเหลือ ขอบพระคุณข้อมูลภาพจากทุกช่องทาง ทุกสื่อ คลิปนี้ไม่มีผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น นอกจากการขอบพระคุณและความห่วงใย
เรือได้ร่มนะฮะเพราะว่ามันสุดวิสัยจริงๆน้ำแรงมากแรงมากๆจริงๆไม่มีเรือลำไหนที่จะผ่านตรงนั้นไปได้มีเรือมีเรือของอาสามูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับกับเรือของผมเนี่ยแหละครับที่ฝ่าฟันเข้าไปเพราะว่าอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องชาว
ฝั่งท้ายเปิด ใจดีครับ
อำเภอแม่สายได้รับประทานอาหารแต่ผมตอนเช้าเนี่ยผมไปมาแล้วตรงนั้นนะครับเดินทางไปมาแล้วเอาข้าวส่งทุกหลังแล้วใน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 ห้าแยกตรงนั้นนะครับน้ำแรงจริงๆนะครับแต่เราก็ผ่านพ้นไปได้นะครับแต่ช่วงบ่ายเนี่ยร้องขอมาว่าอพยพเจ็ดคน เราก็ยังตัดสินใจอยู่ว่าเอ๊ะจะทำยังไงเรือเราก็มีคนอยู่บนเรือถึงเจ็ดคนแล้วจะไปรับผู้อพยพอีกเจ็ดคน เราก็ถือว่าอ่ะเดี๋ยวเราลงไปตรงไหนที่จะ drop นักข่าวที่ก็นั่งกับเรือเรามาได้เราก็จะ drop เขาไว้ก่อนแต่เหตุการณ์นั้นน่ะมันเตลิดไปตรงที่น้ำรุนแรงมากแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์เนี่ยกำลัง hop คนช่วยเหลือคนอยู่แต่ คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ไม่บอกผมว่าระงับหรือว่ายกเลิกในการเอาเรือเนี่ยไปช่วยเหลือผู้ที่จะอพยพเขาได้เฮลิคอปเตอร์จากกองทัพไทยแล้วนะครับไม่ไม่ยกเลิกเรือผมผมไปถึงหน้างานแล้วถึงได้เห็นว่าอ้าว ใช้เฮลิคอปเตอร์อพยพ ก็เลย ทำยังไงเพราะมันไปแล้ว แล้วสุดท้ายเราต้านน้ำไม่ไม่ไหวจริงๆเพราะด้วยน้ำหนักเรือเนี่ยมันเยอะมากก็มีเหตุการณ์ที่เรือล่มแต่ทุกคนปลอดภัยนะครับเรือก็กู้มาสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ไม่เสียหายอะไรครับ เครื่องเรือยังอยู่ครบเหมือนเดิมเหมือนมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์คุ้มครอง
เมืองไทยอิ่มอุ่นด้วยบุญกุศล ลำบากยากจน หรือรวยล้นแค่ไหน กำแพงขวางกั้น ด้วยศักดินาใดๆมิอาจขวางได้ความมีน้ำใจของคน ทั่วแคว้นแผ่นลาปัญหารุมเร้า เพลิงไหม้ไฟ เผา โดนหุบเขาถล่ม พ่อแม่พลัดพรากสูญลับทับจม สุดแสนคืนคม เป็นลมแทบขาดใจตายพายุกระหน่ำน้ำท่วมซัดอุบัติเหตุ ธรรมชาติอาเพศย้ายแยกแตกสลายเหลือเพียงสิ่งเดียวเหนี่ยวรั้งทั้งใจและกาย คือความห่วงใย ช่วยเหลือกันทันท่วงที ทุกโศกพ้นผ่านวันนี้ภาคภูมิหลากหลายสาวหนุ่มรวมกลุ่มกันสร้างศักดิ์ศรี บำเพ็ญช่วยเหลือแก่ทุกชีวี ร่วมสร้างความดีถวายแด่องค์พ่อหลวง เรา ทุกโศกพ้นผ่านวันนี้ภาคภูมิหลากหลายสาวหนุ่มรวมกลุ่มกันสร้างศักดิ์ศรี บำเพ็ญช่วยเหลือแก่ทุกชีวี ร่วมสร้างความดีถวายแด่องค์พ่อหลวง เรา